พี่ทำถูกปะ
ใกล้เคียงค่ะถูกค่ะ
ท่านผู้ชมคงงงพี่ทำอะไร เดี๋ยวดูกันนะคะว่าพี่ทำอะไร โอเคค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
มีอะไรจะมาให้ทำ
วันนี้เราพูดถึง vowel formants กันดีกว่านะคะ
อืม
ก็คือ vowel formants เนี่ยเป็นฟอร์มของการสะท้อนนะคะ เวลาเราเรียนร้องเพลงเนี่ย เราก็มักจะมีคำศัพท์สองคำที่คุณครูสอนร้องเพลงมักพูดถึงก็คือคำว่า register กับ resonance ซึ่ง resonance เนี่ยจะเป็นปรากฏการณ์ของเรื่องของ filter ของ sound มากกว่าว่ามาจากเอ่อ laryngopharynx เขาจะพูดถึงเรื่องตำแหน่งของกล่องเสียง
อือฮึ
จนถึงเอ่อโคนลิ้น
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีประตูปิดนะคะ มันก็ไหลไปที่ช่องปากเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าตำแหน่งไหนที่มันเด่น แล้วก็พูดถึง oral pharynx ก็คือช่วงโคนลิ้นไปถึงเพดานอ่อน
อือฮึ
แล้วมันก็ไหลไปที่ nasopharynx ได้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าตำแหน่งที่เด่นอาจจะอยู่ในช่องปาก
อือฮึ
แล้วก็ขึ้นไปจนถึง nasopharynx แล้วก็ขึ้นไป ในโอเปร่าเนี่ยอาจจะใช้หมดเลย
ใช่ เวลาไปฟังแล้ว
มันถึงได้กว้างมาก ก็คือมี
กว้างมาก
formant เป็นชั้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 นในการฟังเพลงที่เป็นกึ่ง speaking
รู้สึกเห็นไหมติดแล้ว
conversational singing มันก็จะมี
conversational
formant ที่แคบหน่อย
singing
อ่า
อืม
อาจจะใช้แค่สองสองท่อล่าง อาจจะหรือ formant twang
มันเขี้ยว
อาจจะเป็นใช่ค่ะทีนี้ register นะคะ register เนี่ยเราจะพูดถึง behavior ที่เส้นเสียงว่ามันกำลังสั่นด้วยน้ำหนักที่เอ่อมากกำลังสั่นที่เส้นเสียงที่หนา แล้วก็รอบที่ช้าหรือน้ำหนักที่เบาบางแล้วรอบที่สูงหรือเปล่า มันกำลังพลิ้วรอบสูงเลยแล้วก็พลิ้วอยู่แค่พลิ้วตึงๆอยู่ที่แค่ขอบขอบอย่างเงี้ยเราจะเรียกพฤติกรรมมันว่า register แต่จริงๆแล้วสองเรื่องนี้มันเหมือนเป็นไม้กระดกกันค่ะ ก็คือเวลาเราร้องด้วย
อืม
register สูงๆเนี่ยเราต้องเอาเอ่อ resonance ที่มากอะมา support เพื่อให้ได้ยิน
support
เนื่องจากว่าเราใช้กล้ามเนื้อในการสั่นพลิ้วเนี่ยน้อย เราก็จะเอามา support ให้มันได้ยิน เพราะว่ากล้ามเนื้อที่ใช้เนี่ยไม่ได้มาก แต่เวลาเราร้องอยู่ในฟอร์มเอ่อ register ที่ต่ำเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องสาด resonance เข้าไป เพราะว่ากำลังของกล้ามเนื้อมีที่จะทำให้ตัวมันได้ถูกได้ยิน
เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากมาก
มัน reflect กัน
reflect กัน แล้วก็ที่เราฟัง Lady Gaga เราฟัง Taylor Swift เราก็เลยรู้ คือเราไม่รู้ว่าเทคนิคเบื้องหลังอ่ะจริงๆเขาเขาใช้อะไร
อ่า
ถ้าถ้าเรามีความรู้เรื่องเหล่านี้เราจะไปจับสังเกตได้ว่าเขาใช้อะไรในแต่ละเพลงเขาไม่ได้ว่าใช้ทั้งหมดแต่ว่า
มันถึงได้มีเทคนิคการใช้ลมในการร้องเพลงคลาสสิก
อืม
ที่ว่าเราจะร้องใน register ที่เป็น high frequency แต่ลมไม่พอ
อืม
มันถึงไปไม่ได้ อะไรแบบนั้นนะคะ
ลอง
ใช่ทีนี้
ซึ่งพี่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับพี่แต่จะพยายาม
วันนี้เราจะมาชวนทำเสียง แต่ละ formant กัน ในช่วงต่างๆ อันแรกจะเป็นช่วง formant ที่เป็น low frequency ค่ะ แล้วก็ครูจูนน่ะได้คัดคำมาดีพอมาดีพอสมควร
อันแน่
เพื่อที่เราจะได้ยินว่าน้ำหนักเสียงที่เปลี่ยนไปในเพลงคีย์เดียวกัน ไม่เปลี่ยนคีย์เลยแต่เราได้เสียง character ต่างกันใช่
เพลงเดียวกันอืม ที่ต่างกัน
อันแรกนะคะ เป็นช่วงต่ำก็คือ จะแทนด้วยคำว่า whoop นะคะ whoop เนี่ย W H O O P ค่ะ เราจะใช้เพลง I Dream a Dream เหมือนเดิมนะคะ
ฟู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 
หย่อนอยู่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หย่อน
วูฟูวูฟูฟูฟู
หย่อนอยู่อย่างนี้
ฟูฟู
copy place
เมื่อกี้ไปบอกเงยหน้าไปแล้ว
ทีนี้
ฟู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 
วูคุณไก่หย่อนกองเสียง
ฟู ฟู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 
เราจะได้เชเชสสั่นเลยหนูคุณไก่สั่นไหมวูว
โอเค สั่นสั่น ฟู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 
ู คราวนี้ลอง
ฟ
I Dream a Dream ให้สั่นนะคะ
ู I dream a dream and days gone by สั่นน้อยสั่นน้อย
ของหนูสั่น ก็
สั่นน้อยแต่พยายามสั่น
เอาให้สั่นเลยค่ะ
I dream a dream and days gone by
น้ำหนักมา
อยาก
ผู้กล้า
ผู้กล้า
มาแบบมันจะ gone by อันนี้ก็คือเป็น chest ที่แบบหนา
หนา
หนา
ก็ยกให้อาจารย์นะคะ
คำใช่ค่ะคำต่อไปนะคะ จะมาที่ช่วงช่องปากเย่
อือฮึ เย่
เย่เย่
เย่ เย่
เยอะ
เย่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 
เยอะเยอะน้ำหนักจะบาง
เย่ เย่ เย่
บางลงกว่า
เย่เย
เย่ เย่
่
ใช่ค่ะ
โอเค
เย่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  อยู่ในช่วง blending นะคะขึ้นขึ้นเสียงสูงง่ายกว่า
โอเค yeah โอเค yeah
เย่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 เห็นไหมคะมันจะมี nasal เพิ่มมานิดนึง
yeah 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 yeah
เย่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 
I dream
ตั้งแต่แรกค่ะ
I dream a dream and days gone by.
ถูกไหมคะ ชัดขึ้น ไม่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 จม แล้วก็ขึ้นเสียงสูงง่ายกว่า
อือฮึ พุ่งได้อืม
มีความมีความแหลมขึ้นนะคะ
อืม
ถัดไปค่ะ เป็น head สูงขึ้นอีกนิดนึงแล้วกัน
ประมาณนี้
Hey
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 higher ค่ะ Hey
Hey
ใช่ค่ะ คราวนี้มันก็จะได้ forward forward resonance Hey Hey
Hey Hey Hey
Hey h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 ey อีกทีค่ะ
Hey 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 Hey
ใช่คุณจะต้องปล่อยบางเลยเพราะว่าด้วยตัวเพลงชนะต้นเนี่ย
ค่ะ
มันคือ Hey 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 ใช่ คุณต้องตั้งใจอยู่แล้วให้มันให้มันเป็นน้ำหนักนี้
โอเค โอเค
Hey ทีนี้มา I dream ค่ะ
I dream a dream and days gone by.
ถูกต้องค่ะ ถูก อันนี้ก็คือเราเรียกแบบ
Oh
เราได้น้ำหนัก head voice อะ
ทีนี้เราเราจะใช้น้ำหนัก head voice ร้องเพลงตลอดเพราะรู้สึกเบากว่าเรามาก
ใช่อันนี้คือน้ำหนัก head voice <laughs> มันก็จะขึ้นเสียงสูงได้ได้ง่ายกว่าน้ำหนัก
ค่ะ
blend แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะซ้อมทุกน้ำหนักอะนะคะใช่
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ
บางทีต้องใช้ต้องงัดออกมาใช้
สุดท้ายจะเป็นน้ำหนักที่ intense ที่สุดนะคะ
โอเค
น้ำหนัก twang ค่ะ
แกมาทำลายความฝันของฉัน
Twang เนี่ยสามารถเพิ่มเดซิเบลก็คือเพิ่มความดังได้ เนื่องจากว่าผู้ผู้ผู้ฟังค่อยๆฟังคำนี้นะคะเอ่อกล้ามเนื้อ aryepiglottic sphincter ค่ะ
<laughs>
<laughs> มันมันอยู่ตรงเอ่อกระดูกด้านหลังเส้นเสียงเนี่ยมันมันบีบเข้าหากันเป็นเป็นเอ่อกระดูกที่ช่วยปิดปิดเส้นเสียง ก็ทำให้ตัว vocal tract เนี่ยมันแคบลง ทีนี้พอแคบลงเนี่ยเนเอมันก็จะตัว frequency เนี่ยมันก็จะ bouncing
อืม
ถี่ขึ้น
อืม
พอถี่ขึ้นเนี่ยมันก็จะได้ high frequency
อือฮึ
พอได้ high frequency เนี่ยมันก็จะได้ forward resonance โดยที่เราดังขึ้นแล้วก็หนาขึ้นเสียงดู brassy ขึ้น less effort เนเน
เน่
เนเน
เน่
เน
เน่เน่
เน เน
เน่เน
เน
่ไม่ค่อยเน่เท่าไหร่เน่เน่
เนโซ
เน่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 
เนเน เนเน อีกทีนึงค่ะ
เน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 
นี่ I dream ค่ะ
I dream a dream and days gone by
ใช่
ไม่ใช่บุคลิกเราเลย
ใช่ คุณนึกนึกถึงเพลงดิสนีย์ไหมคะ
นะ
Look at this stuff isn't it neat
แต่เสียงเด็กมันน่ามันเสียงความเป็นเด็กมันน่ารักไงแต่เราเลยว่าเน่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 
อ่า เน่เน่ก็จะมีความ nasal อยู่อยู่ในความ twang
ก็น่ารักนะคะไม่ได้หมายถึงว่า
แต่บางครั้งเราก็ใช้ร้องเพลง
มันต้องใช้
Taylor Swift หรือว่าเพลงอะไรก็คือใน
ใช่ใช่
character เสียงพวกนี้ค่ะ ไม่ไม่ได้แปลว่าเสียงไหนน่าเกลียดนะคะ
นะ
ก็ก็แล้วแต่โอกาส แต่เพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือนำมาให้ไปฝึกประสบการณ์ได้หลายโทนแล้วกันนะคะ
เราเก็บประสบการณ์ต่างๆใส่กระเป๋าไว้นะคะ ถ้าเป็นคนที่ชอบร้องเพลง เอออยากจะเทียบกับคนที่เล่นกีฬาเหมือนกัน เพราะถ้าซ้อมบ่อยๆอะไรบ่อยๆเนี่ย เราจะเก็บประสบการณ์ของการที่เราได้เจอสถานการณ์ต่างๆ แล้วเรางัดออกมาใช้ได้ แต่ถ้าเราไม่ฝึกเลยเราก็งัดออกมาใช้ไม่ทัน แล้วมันก็เอาตัวไม่รอดมันร้อง
ถ้าเทียบกับเสียงพูดเนี่ย นี่คือคีย์เดียวกันนะคะ กับคนคนเดียวกันเนี่ยได้ character สี่ character เลยนะคะคุณไก่
ใช่ค่ะ ค่ะเราจะไม่พูดกันเสียงหนึ่งเสียงสองอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่เสียงหนึ่งเสียงสองมันมีซอสของเสียงที่ออกมาแบบเยอะมากเลยเท่าที่เมื่อกี้นี้เรา demonstrate ไปนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เราเล่นของยากนะคะ ถ้ายากได้คะแนนเยอะ เดี๋ยวลองดู อี พี หน้านะคะว่าเรามีอะไรที่ยากกว่านี้ไหม หรือว่ามิสจูนจะเอาอะไรมาสอนเรา พบกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ